สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือไม่โฟกัสอ๋อโฟกัสแล้ว มายากมาก
เป็นไงครับ มายากมากครับ เดี๋ยวผมจะบันทึกทางขึ้นมาให้ดู
เปิดรายการคืนนี้ด้วยเรื่องราวของสองหนุ่มที่เกือบจะเอาชีวิตไปทิ้งไว้ณสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งขณะที่พวกเขากำลังเพลิดเพลินไปตามแหล่งท่องเที่ยวในหลายๆจังหวัดเพื่อค้นหาความหมายของชีวิตหลังจากเบื่อหน่ายกับชีวิตในวัยทำงาน และที่นี่พวกเขาต้องประจันหน้ากับช้างป่าตัวหนึ่งอย่างคาดไม่ถึง
เฮ้ย ตอนที่เจอช้างก็พอดีกันกับเหมือนกับจ้องตากันพอดีครับ
คือไม่ได้แบบว่าเรายกไปแล้วเราก็ถ่ายไม่ใช่คือ พอดีพอดีกันพอดีเป๊ะเลย
ระหว่างที่ทั้งสองเดินทางท่องเที่ยวมาตลอดหนึ่งเดือนจนมาถึงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงจังหวัดเลยแห่งนี้ทั้งสองคนก็ได้แวะเข้าไปดูรอยเท้าไดโนเสาร์เพื่อบันทึกภาพประสบการณ์การท่องเที่ยวครั้งนี้เก็บเอาไว้จนทั้งสองคนไม่ทันคิดที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อขอให้เจ้าหน้าที่พามาแต่อย่างใดจนทำให้พวกเขาต้องตกที่นั่งลำบากเพราะไม่คุ้นเคยกับผืนป่าแห่งนี้ในช่วงที่ทั้งสองกำลังเดินกลับออกมาในเวลาห้าโมงเย็นเขาทั้งคู่ก็เผชิญหน้ากับช้างป่าพลายงาเดียวตัวนี้เข้าโดยบังเอิญ
ครั้งแรกคือผมพยายามขยับตัวพยายามเดินถอยหลังแล้ว ซึ่งช้างเขาก็มีปฏิกิริยาก็คือแบบเหมือนกับจะขยับตามแล้วก็พุ่งเข้ามารอบแรกแต่ยังอยู่ไกลอยู่ครับ ทีนี้ก็ รอบที่สองผมก็ บอกกับเพื่อนแล้วแหละว่าขยับตัวไม่ได้ขยับแล้วเขาจะคงถ้าวิ่งก็คงวิ่งตามแหละครับ ก็เลยขออยู่นิ่งๆดีกว่า <laughs> จะจะเป็นไงก็ไม่ก็ช่างมันแล้วครับผม
ก็ วินาทีนั้นคือเรา ใช้คำว่าเราต้องอยู่กันเงียบๆเพราะว่าคือแค่แบบแค่ย่องไปนิดนึงแค่แบบเหยียบเสียงไม้แก๊กนึงเนี่ย เขาก็ได้ยินแล้วเขาก็มีปฏิกิริยากับเราแล้วคือมันนานแล้วแล้วก็คือแบบส่งเสียงว่าเอ้ยจะไปทางนู้นนะ คือก็แค่แบบจะไปทางนู้นนะพอแค่สิ้นเสียงแค่สิ้นเสียงปุ๊บเขามาเลย
ช่วงเวลาเร็วมากครับไม่กี่วิเองก็ พอช้างเขาพุ่งเข้ามาผมก็เหมือนกับ ไม่ได้คิดอะไรแล้วมันก็ reaction เองก็คือยกมือขึ้นมาแบบห้ามเขาครับว่า อย่าอย่าอย่าทำเลยอะไรเงี้ยประมาณอย่าทำร้ายกัน ก็คือสื่อพยายามสื่อว่าเราไม่ได้มาร้ายครับ แต่ที่เขาไปนี่ผมก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพราะอะไร
คืออย่างนี้ฮะโดยปกติทั่วไปของของช้างตัวเนี้ย นะครับเป็นช้างที่ไม่ได้ดุร้ายเหมือนกับว่าเขาก็คุ้นเคยกับเสียงรถยนต์คุ้นเคยกับกลุ่มนักท่องเที่ยวเคยได้ยินเสียงผู้คน นะครับเขาก็เลยไม่ได้มีความตื่นตระหนกตกใจหรือกลัวผู้คนนะครับที่ช้างแสดงพฤติกรรมวันนั้นก็คือหมายความว่าคุณเข้าไปใกล้ๆเขาใกล้ๆเขาเหมือนเขาก็เกรงว่าจะทำอะไรเขาเลยเกิดการข่มขู่ แต่โดยนิสัยเขาช้างตัวนี้ไม่ใช่ช้างดุร้ายเขาแสดงแสดงว่าถ้าเข้ามาใกล้กว่านี้เขาจะอันตรายนะ เขาเลยแสดงอาการ อาจจะเห็นว่ามีการเหวี่ยงงวงนะครับฟึดฟัดฟึดฟัดหันไปหันมาสองครั้งสามครั้งนะครับสุดท้าย นักท่องเที่ยวนั้นไม่ยอมหนีเขาเลยต้องเข้ามาเข้ามาใกล้นะครับเข้ามาใกล้ แล้วก็พยายามจะขู่ว่านี่นี่นี่อาณาจักรของฉันนะนี่คือพื้นที่ของฉันนะคุณอย่าเข้ามาใกล้ ซึ่งการแสดงพฤติกรรมแบบนี้ค่อนข้างจะอันตรายถ้าท่านไปเจอช้างที่เป็นตัวที่ดุร้ายนะครับก็อาจจะรับอันตรายถึงชีวิตได้
ประสบการณ์การท่องเที่ยวกับการค้นหาความหมายของชีวิตของสองหนุ่มคู่นี้คงจะได้แง่คิดเก็บเกี่ยวไว้เป็นบทเรียนบ้างนะครับเพราะการใช้ชีวิตอะไรๆก็เกิดขึ้นได้เสมอโดยเฉพาะภัยอันตรายที่ไม่ทันคาดคิดมาก่อนอย่างเหตุการณ์ประจันหน้ากับช้างป่าครั้งนี้ทางที่ดีและปลอดภัยต่อไปนะครับ ทุกครั้งที่ไปเที่ยวป่าไม่ว่าจะที่ไหนควรจะมีเจ้าหน้าที่คอยติดตามไปด้วยทุกครั้งเพราะคุณจะได้ไม่ต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงตายเช่นนี้ครับ